เพิ่นรอร้อมจากมือนี่ล้อมได้จากมือเพิ่นล้อนเดียวเตื่องเตอร์้รตเตอร์คำอันว่าอยู่เฮือนนี่มีมีอันท่อสวมท่อหยังอยู่บ่เจ้าขออนุญาตถามนี่มีอยู่ท่อสวมมีบ่มีเออท่ออะไรเพิ่นขายนี่พี่ลอยกับท่อละแสนพี่ลอยนี่ท่อละแสนเนาะโอ้ท่อละแสนหกท่อก็หกแสน พี่น้องเลยเสียมชวนก็มีแต่เสียมชวนมันเอ้าพี่น้องเนะาะกรับสบายดีสบายดีพ่อเม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อเม่พี่น้องทางไทยพ่อเม่พี่น้องทางต่างประเทศน้องพี่เนาะเอานาะพี่นนอะมันิการน,นี่แหละพี่น้องเอยเอาเอาบาหลายเบาลี่มา,าตั้งเสาเห็ดลักหั้วพี่น้องพอดีสังเฮสังไส้มาครับ ทางเพิ่นนะก็เอาปูนซื้อปูนมาน้ำพี่น,อน้องเนาะเฮ้ย้นี่ก็ราดหนึ่งมาสับปนะปาต้อพี่น้องไยของซื้มมือนีชุดยอดเลยควมแพงน้อยเดี๋ยวแม่น้านหนึ่งเอ้ยโดย้านหนึ่งเอ้ยนี่นะอย่งางรฮาแสนจะคิดเบิ่งเพราะว่ารถหนึมันซื้มมือนีมันแพงหลาเลยเอ้ยฮะโดยรมิ้ีไก่ห้าเอา มันบ่มีแล้วมันต้องสั่งมาแต่น้ำโคง้งผัวน้ำคลองผัวโดยเราช่องแสนลองเห็นเห็นอะไรชื่อเท่าไหร่ละก็นอ๋อไปคิดก็ได้ช่องแสนใช่ไหมนี่นะเอานี่เนาะพี่น้องน,องนองมาไหมบ๊อดีบมาลายมาปูนต้องมาบัดชีนี้เออเเอ,อจักหน่อยละขั้วพุ่นชิมาซงพี่น้องเนาะพอดนยี่โมนี่กะนี่แหละพี่น้องเอ้พอดีสิมาหลับย่ายเมื่อบ,บ้านเมื่อพลานไส้พี่นอ้องกันว่าทาง อ่ะยายเราก็คิดถึงหอดบ้านในเรื่องพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงลูกมาฉันมาเบ้่งเป็นห่วงลูกกันว่าอ่ะใช่กับลูกสาวอยู่บ้านเพราะว่าเพิ่นกับอ่สติสตางคไม่ค่อยดีปะได้แล้วก็ย่านมาอ่าอันนี้แหละโอ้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 มาพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อนี่แหละอาปูนฮะปูนนี่ปูนแดงนี่เทพื้นบ่อดูว่านีรื่องนี่ Ừ. Mình ngoài, rồi, mày mày kêu mày của pung chiêu và bóng đi ừ. bóng ừ, đi bóng ừ. đi bóng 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 đi บุมีเนื้อปัดบาบาดทีนี่มันมีตู้รถสินังหลังซับโอ้ยดางมันจะหักจะโดดจ้รอมาะมาเนามาหมันหาเ่เต็มโดเ็ลงเป็นยังดอกหากกะล่างเอาโอ้ยน้องไปเลยโอ้ย เอาน้องเพงนเนาะพอดีเอฟซีอ,อ่าพี่น้องบางคนเพิ่นบอกเข้าใจว่าอ่าลุงสิโอนจากซื้อลุงไปซื้ออันนงปูปลาเป็นยังคือแพงแถวสันป่าคาโอนอาทิดินอ่าคือเจ๊งซี่น้องเพงนเนาะคือซื้อจากไอโซนี่คือเพิ่นเห็ดมาไหวหลายหลายแต่มันยังไม่เจ้าของตอนนั้นคือแบบว่าเจ้า,จาของคือไอโซอะไรว่าง่ายๆแต่ว่าเพิ่น อันน้นเพิ่นออกแบตอลินมาตัวน,นั้นน่ะโอนม่แพงตัวน,นั้นน่ะประมาณหาพันบาทไอโซเราโอนใหนะ้คือคนอื่นไปซื้ออีกสินะพี่เราแต่ว่าลุงไปซื้อมาจากไอโซแล้วมันเป็นซื้อลุงแล้วสิอโอนจากซื้อลุงนี่ไปให้คือน้องปูปลาคือไอเพนนี่มูล,ลค่ามันกะเพิ่มสูงขึนเพราะว่ามันลายขั้นตอนขั้นก็นคือไปซื้อน้าไอโซนะอันนั้นเนา่ยเฮาเขาต้เสียค่าโอนเพราะว่าไอโซเราเป็นคนเสียค่ยาโอนอย,อยู่แล้วพอเพิ่นเห็ดมาแต่ละเทือนี่ไม่มาก3 0 0ส,อสรอยอ่า ใบเสียนะพี่น้องใบขอบทองใบตะด,ดินขอบทองนี่แต่เพิ่นก็โอนถือกว่าคือลุงเสียนะเพราะว่าลุงนี่มันอเอาเส้นจากซืออโซโอกซ้อไอ้โซ,ซ,อซอโอนจากซือ้อไอโซมาเป็นซื้อลุงแล้วลุงสิโอนจากซื้อลุงนี่ไปให้น้องปูปลาน,นี่ก็แพงประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาทลุงถามไอ่โซแล้วพี่น้องเนาะ,ะถามไอ่โซแต่ว่าคันคือไอโซนี่ คือผู้ใดไปซื้อก็ตามไปซื้อน้ำเล่านะ่ะราคาสิโอนประมาณ4,000หรือ5,000บาทแล้วว่ากากสิบุแพงปานะดาแต่ว่านี่เขาซื้อ,อต่อมือกันแล้วมันก็เลยมูลค่ามันก็เลยแพงขึ้นค่าโอน้นะเพราะว่ามันมันเป็นใบเดียวมันโมเมนต์ลายใบเนาะเอ้วพี่น้องเอ้ยเสียงรถไทยโมเมนต์แมนเราบั่นนะ่ะอ่า,บ,บ,าบอะฮะแมนบ่เกมันบ่โอ้ยเนาะลุงมันศรีห้อันว่าเล้วอันว่า อันนี้ยีเดบบามามื่อนี้กับพี่ป้าลูกหลานมานำร้ายแต่หลายคนนั้สบายดีพี่น้องเลยเด้อด้วยใช่เลยเพ่นอยู่ใส่เพ่นน่ะใส่ออกมาพงุ้งดูออกมาพงุ้งดูนี่มืออย่างสบายถ้าด้วยใส่ลูกพงุ้งด้วยฮันเบิ้ง บโดยสบายดีพี่น้องนะเอ้ยโดยเอาอันนี้ซิ้นเนอะหนึ่งไหวแล้วเพราเขานะโอ้ยเรียบร้อยเออพอดีเลยเอ้ยมากินยูว่าลาบซิ้นกินยูนอฟพอดีไฮบอลลีเฮดลาบซิ้นไอเพื่อนกินพี่น้องมาเียนะพอดีอยู่กันโดยนี่เออสีเมื่อชงไม้ตู้น้ำเนยมื่อนี้ก็ได้เอ้ยไว้ใช้เอ้ยนี่ไว้นอกพี่ได้เนาะโดยไว้นอกพี่ได้พี่น้องนี่ เอ้าลกคุม่มาสีมาทรงจักจิกมุ้งมุ้งพันชิมาทรงพอดีแหละอ่านี่แล้วกระสีไายคือยคิดอยู่นี่แล้วกร,รกสิไปใจนี่โดยเฮ้ยบ้ญทบมากขึ้นเลยว่ะยังไงไปอยู่ทีนึงเป็นว่าบ่ได้ร้านมะข่าวหเฮียนไผ่เออนั่นแหละพี่แหละโดยโดยโดยโชวหาอยู่ทีนึงค่อบ่ได้พี่เคยจะกลับแล้วโดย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  ปุ่นทั้งนั้นกระดุขนาดได้พี่น้องกั้ขนาดเห็นไหมมันนว่าเอ่กวาดเก็บในเด้อเบาเด้อโอ้จะแรงกว่าเนแน่เนาะปลูกมาปลูกนี่เลี่ยนี่เมี่ยนเมี่ยนเอาเมี่ยนเอาเครือมันน่อยน้ำพองขึ้นหมดเลยไม่ยังอ่ะนะมันเกลียวมันเกลียวอุ้ยนั่นละป้านี่ได้ดุได้นั้นกันเลยพี่น้องเลยป่ะบายเนี่เอ้าบ่าวเอ้ยสบายดีพี่น้องเในเด้อสบายดีเก้าว่าเล้วอยู่บ้างมั้ยนี่เออเสามาแล้วก็แล้วอยู่หรอก เชือกที่นิงน่งในเส้าเชือกเชือกยังนิ่งเลยอเอาเชือกนิ่งงั้นเชือกนี่ก็ได้พอใช่สี่เอาอ๋อสี่เอาเส้นน้อยเอาแมนเออบ่ยากหรอกนะเพราะผมเคยเห็ดอยู่อันว่าทั้งคุดทั้งฝังทั้งนี่น่ะ <Man. S 2> ลุงจ้า,าง,าง,ง,างาต้นละสี่สิบพันไหนเพราะว่าคนอื่นเขาก็จ้างต้นละสี่สิบเจ้าก,ก็เอาต้น 40, ละสี่สิบหรอวะแมนด้ว <Man. S 2> ดยต้นสี่สิบพันชิ้ต้นชิ้ต้นก็อสี่แสนนี่มันสิบเจ็ดต้นกว่ประมาณหกเจ็ดแสนหมดเลยแมนบ่ล่ะ สิบเจ็ดต้ดนแมน่มตนต้นละสี่สิบพันเพราะว่าสามุญมะนาเราจ้างอันที่ดินแม่นม้องมวยกันต้นละสี่สิบกันทางฝั่งทางคุดทางเทางท,างทางอย่างน,นี้แหละต้นละสี่สิบรุงกับบริมีเงินนะพี่น้องเอ้อันนี้กับเงินเอื้อยใหญ่จะดีเฮาเพิน่นฝากมาใหา้เฮ็ดนิ่งละคงละหัวซื้อละคงละหัวนี่แหละยังบ่ทันงกาละหัวยังบ่ทันใจ่ายค่าทรายแห่นี่กับเ่ทันจ่ายนี่ค่อยจ้างเจ้ามาเลยกับต่างหาซ่าสั้นกับคอยกับพอพาดจ่ายเจ้าก่อน เข่าซุกปีหนาจังเอาเออใช่ก็ได้คือกันไม่หยางหล่อค่ยอ่าดูดีเหมือนทั้งไอเพนนี่แหละจ่ายน้องไงเนาะไม่ต้องใส่ไ่ใหญ่ใหญ่เลยบ๊ค่อยสบายบ่เป็นได้ไดรปวดหัวปวดอย่างนี้บ่เอือยด้วยดีเลยแบบนังนั่งเหนื่อยก็ใหญ่มั้ยโดยโดยอ่าอย่าพับแข่งเด็ดได้ก็น่ายได้บ๊อบพักผ่อนเนี่อ่าพอนอนก็นอนได้เลยด้วยดูเปลี่ยนอากาศได้คือว่ามาอยู่เทแถวนี้มันอากาศมัน โอย่างชื่อหนึงเลยดอยคือแถ่นั้นมันอบแถ่นั้นมันอบอุ่นเนอะแถ่นั้มันแบบมันอยู่ลูกเนาะดอยโอ้ยแถนั้นกับเจ้าบ่าวคุนว่าไหมเนาะลมพัดมาบ่ได้โดดจนได้นี่ตัว่ี่ีห่อนำหนองซะผมคือคือเห็นคือเห็นรถคือเห็นรถแล้วอันว่าจะคนคลองขึ้นรถรถเมื่อกี้นี่ต้องมาต้องมาดอก มันคลื่นนินฮอดก็พอเอาแล้วคิดฮอดแล้วก็มาเลยเนาะคิดฮอดข้งเดียวก็พอแล้วมีลูกหลายคนอยู่นอยบงจนกยไหวแหละนอยใจบ่มื้อนี้แม่สิเมื่อบ้านนี่เอาเงินเอาเงินให้แม่ตู้เท่าไหร่เงินทําให้ตู้ก็ให้เจ้ามีลนะนอยนําซนตซซนี่แหละนอยเอาก็ถือว่านอยก็ยังหายืนใมือในแม่แน่บ่บ่มีก็ขอจะโล เลยเลยเพิ่อนฝรกันเนาะโอ้พี่น้องไงถ่ายราถ่ายเพิ่อนมาก่อนอันนี้มาเลยดิค่ะพูนอ่าพอดีแล้วเพิ่อนมาแล้วก็นที่ได้ให้เพิ่อนเอาลงนี่ก็ให้เขาบ้าเจ้าเช็ดกินก้อนบ่อหรือว่าอะไรกินข้าวกินน้ำก้อนบ่ออย่างเห็ดเออกับบ้าเช็ดเลยเนาะอันนี้น่ะกับข้าวกับน้ำกับยูหันเด้ใช่ไหมอันว่า ในคูอันี่นี่ในคูนี่มันมีเอ็นว่านั่นอยู่เพลเพนจะเก็บไบแล้ว่าเขาขั่วพริกมั้วมั้วอยู่นานนั่นเมื่อไหละอยู่พุ่นนะอาจารย์เนี่ยแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปพุ่นนะมันได้เขาขั่วไอยู่นี่อยู่นี่เออขัวยังไงบ่าวเตียงเออเบาจันเบากระถิกแหนาะไปเอาไปเก็บไปพุ่นอาจารย์เนี่ยกระปูลเุกกระปูเห็ดถึงชดท่านเตียงตัวนั่นน้โยผู้เตียงฟังนั่นเราเไว้ของเดี๋ยวเ้ายชิไปซื้อโต๊ะมาด้วยเพนเนอะ โตชุ่มๆไงเอ้มาวางกับเขาข้างหลังบ่อพอเลยบ่อบ่อซื้อมาโนต์สองตัวมาเอาเอาแล้วจังงีบ่อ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 มันต่ำมาเรียบ่อก็กินเงือกเหมืเกินจังซีก็ได้บ่อซื้อมาน้องดูสิซื้อมาให้บ่อได้มันมันยังซื้อบ่ได้น้องสิซื้อให้ไหมโพดเจังซีเมียนในใจเออเดี๋ยวเขาซื้อมาไหวดอกหามองไหวให้ดอก เงินมันลายยังไคได้มีกี่แบบค์เอาเปลาช่างเปลาแทะอันนี้เกิดโค้งใช่โค้งซอยมาวางไว้นี่นี่มาวางไๆๆว,างว้เออ,อเอ้โยบบ,บุมีเกิดอันไดนบุมีเกิดอยากให้มันจบมันงามอียแล้ววาง <ๆ S 1> ไว้ใครแน่มันสูงแน่สินะเอ้อโต้โต้ไปโต๊ะนะ่าดีดีดีมาเลยมาเลย ต่มีกูบ้างสื่อละเอ้ยยานยันแต่น้องมึงมีเงินแน่นแหละน้ำมันรถเพื่อเห็นใส่แต่ละเถื่อนละป้าเอ้ยเจ็บหัวเอ้ยมึงเคยใส่ดิโดยโดยมาแล้วพี่น้องมาแล้วผู้ชายผู้ชายใส่เกมาเกย์ใสเกย์มาโดยมาแล้วพี่น้องเอ้ทางอ้ายเพิ่นโดยมาพี่ได้มาเลย อันเละเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางบดทั้งมวล1ิบต้นพี่น้องอ่าทางอ่ามีอายเพิ่นอ่าลงพี่เบ้าลงลงตรงนี้ลงมองกลางพี่เอามารถเฉียวเดียวเลยพอจอดนินะเฉียวเดียวเลย โดยโดยเ้าสบายดีเ้ยทังอ้เพื่อนพี่น้องเนาะ,ะเหลืออยู่ห้าเซนปุ๊บสิบพันกีบพี่น้องอันจ่ายไปแล้วเนาะตอนนั้นแปดเซนตอนนี้เจ็ดต้นน้ำหลังพี่น้องเนาะเจ็ดต้นหลังก็ห้าเซนหกสิบพันโดยโดย เดี๋ยวเดี๋ยวเราถอยรถในห้องกก่อนก็นได้อันวายจนมามันอันนี้เอา้าเปิดที่น้องเลยได้เลยฮะได้บอ่อดยได้ดดดยูเฟิสันวายเอาเสาลงกับเมื่อเลยแม่จนมาเจ้าจนมามันสวยรถไทยนี่ก็ใส่งานมาหลายปีเดนน้แล้วเนะาะ Ờ. Ờ. Chỗ đó đi. Để mình đặt cái Bỏ ai phân con. Okay. <laughs> <tod leg> ห้าแสนหกสิบพันกี่ามันโมเนตเหมัน,ม,น,ม,นมันนะจ่ายจ่ายไปแล้วพี่น้องตอนนั้นอ่ะสิบต้นแปดแสนนะพี่น้องจะว่าเลือเจ็ดต้นอหาแสนหกสบพันกี่หนึ่งองสา หกพอดีได้ให้ค่ากับทิ้งแดงง่ายแล้วทั้งสองคนเลยคนล,ละลสามพันเอาง่อาอันนี้นี่ห้าแสนหกสิบพันเนาะเข้าอันว่าเข้าจ่ายไปหกแสนค่าอิมลอยคนละสามพันโดยขอบใจขอบใจโดยอ่าพคนรอ ล้อมจากมือนี่ร้อนอมไ้จากมือล้อนเดียวเติ่เตอรกตัวสองตัาเออโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อไปพี่้องเงนมือนี้กับเฝ้ากันว่าน้ำเมตู้เนี่ยเพื่อไปเล่นไปขอดพลานผมมือนี้ก็ได้หมู่ห้องก็ได้ครับวะห่ห้องก็ได้หรอก บบฮักแล้วว่าเนาะฮักนึ่บเล็กค <laughs> ุณผาดขนาดนั่นะเนาะโบฮักกับฮักนฮักกับคืนเนาก็ได้ผ <laughs> มเปลี่ยนโ้ยเอาอันว่าอยู่เพื่อนนี่มีมีอันท่อสวมท่อ,อยังอย,งอยู่บ่าจาเจ้าขออนุญาตถามเนี่ยมีอยู่ท่อสวมมีบ่มีเออท่ออะไรเพิ่นขายนี่พี่ลอยกับท่อละแสน พี่้อยในทอร์เซนเนาะโอ้ทร์เนหกทก็หกแสนเออเดี๋ยวกระชั้นกันมาคนั้นตอนแรกเขามาห่อเดี๋ยเขาสิสร้างมาดได้เสร็จเนอเดี๋ยวสิโทรถามอันเจ้าของอ่าอันนี้เพิ่นโดยโดยโดย๋ยวสิโทรถามไอ้เพิ่นเพราะว่าตอนแรกว่าสิสร้างมันแต่ปุ้นว่าสิสร้างมาอันนี้บ็อกยังกรมี่เบาบ่ทนนเาะ วัาไงาแต่ว่าทอน,นะ่มีเนาะทอมีไปสั่นโอเคโอเคต้สังสังเหมืนเลยเออต้องใส้สังไว้โดยคันเสีย กินข้าวกินน้ำก็เฮ็ดกินก้อนเนาะเด้อเออ้ยแม่อันไอ้ดสิดทายแ้วดินี่แหละพี่น okay? ้องเงี้ยอ๋อเฮ้ยสายสมุอนี่สุดยอดเลยเนาะมึงเนี่ยลานนึ่งไปสัว่าเฮาสั่งมาเมื่อกี้นี่น้อยเดียวแม่นี่เราเครื่องรถนี่เราเครื่องบวกนี่เครื่องบวกผุดโพลยังวะฮะ คนสั่งเป็นรถแลแนวรถสั่งรถนึงเท่าไหรเด้ชิมือนีเน่เนนมีตะหนินเป็นลาบจาดปลายลาดหานาทุกเลยปาัวหินอย่างเดียวขนาดโอ้โหพี่น้องเลยอ่าเอ้ดูมั้ยหนกัได้โดย ีเอามาที่นี่ไอเพนไปเอาต้นมะฮุ่งมาให้เอื้ยเอ้ยพูนยิ่งอยู่แทบหลุมเขาได้กันอยู่ตลาดใหญ่นาะอ๋อหูจักเพันยี่ปูมันหยั่นดอยดอยเพิ่นอันที่เพิ่นมาเด่นเมื่อกี้นี่บ่เออพูนั่นแหละน้อยดอยดอยมีโมอยู่พูนชิมกันเด็ดหูจักกันรดเนาะดอยมูมาเยี่ยมมายามอ่าใครยี่ดอกเอื้ยเดี๋ยวเป็นมาอยู่นี่นางโอ้สบายสบายมั่ ชักยี่บอดีใจยี่บอดีใจแห้งแน่ช้าดีใจได้เนาะโดยโดยเจ้าโชคดีโชคดีเดี๋ยวเขาจะใช้บริการใหม่เด้อยังงั้นว่ายังทอสวบเดี๋ยวชิโท้หาเถ่าแก่เพิ่มม่อีกเท่านึงย่องเลยมาหนีก็ได้อ่าเมตุ้ยเพ่นจะมีไม้กวดอยู่บ่เอ้ยไม้กวดเพื่อนมีบ่บ่มีปอยกับบอมี เปนตู้น่งหนาบ่ได้บ่นางหนาอีน้ำเสียรถเออกระไดนุกบ่แดดดอกซีเมนข่าวกระไดบ่นบ่แดดดอกมันอยู่ในแห้งนล่นอกล่เย็นดีอ๋พอมาหลับกันกอึดอัดืนนพุนิดหน่อยผุนัันวาอันวาอ่าฮะพี่น้องเง้ยออีละหาถุงไม่เด้ลูกเด้อถุงยางไม้เด้อเรียมไม่เลยพ่อแม่ด้ยได้ยังแน่เมื่อได้ยังแน่เมื่อนี่นะได้ไม้ไดุ้ ได้น่อยไทงได้เอามาเสื้อผ้าเออได้แล้วดูด้หเายหลาเอาให้จาลาวเนาะ้แล้วไออเเฮ้เไปพอมไอมไมุนมันมาหานอ่มากวดรถเลยนะเฮ้ยมันมันหกดอาจาร ไปตัดพดไม้มาให้แน่อาจารย์เอ้ยอาจารย์ไปตัดพดไม้มาให้คอยแน่มันไม่ปูนนี่เออกวดทำเป็นตู้ก่อนอาจารย์หามีดตัดพดไม้มาให้แน่ตะกวดรถให้แน่บาทหนึ่งโดยลบรูดูลบรูดูลบรูดูลบดูลบลุงก่อนอัน พอดีพอดีหละพอดีและเฮาสิให่มีเฮามานอนอยู่น้ำเอื่อยนี่แหละมานอนเป็นมู่กันนคือเแบบว่ังข้าแหละทางข้าเขาอาบันแคบเนาะดนี่บนไว้ไรมือกันไม่หางไปมเนยดีเลยระยะนั่เกเยเมียนเมียเปัยบอกแล้วข่อยก็นอนนกันนี่แล้วดย ใก็ลุกไม่้ย่าโดยดึงไฟเข้ามายังว่าอยู่เขากับยังหาเงินอยู่เจ้าโดยสบายดีเด้อเป็นจยังไงลูกพี่นะคือโทรหาคือบรับทุโทรศัพท์พี่นเอ้อา่ยแมในเปินยัา้บ่งไนองนะกงขแมตอนนี้เละตอนนี้หรือตอนนั้น ออกมาเจอมาตอนพี่ตอนพี่บ่ออตอนนี้เนาะอันนี้เนาะจะโทรหาเพิ่นเพิ่นมาบ่เพิ่นมือรับมื้อเช้านี่เพิ่นนอนมันตื่นจะโทรหาเพิ่นจังมงอ่าประมาณอยู่7จ็ดแปดมงนี่แหละโอ้เพิ่นยังบ่นอนนอนมันตื่นเออเพื่อนจะโทรอีกเพิ่นก็หาบหรอกตอนนี้เกียวหน้อยเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันมี2ตอนเพิ่นว่าเพิ่นอยากแบ่งให้สักตอนนึงหรือว่าเนีไหนนะกันว่านั่นเฮาก็มันแม่นหมดเลยบ่นี่น่ะหรือว่าเนี่ยไหนจ้าแม่นๆนี่เออตัวนี้บ่โดยแม่นแหละ เออตัวนี้มีแต่ตัวนี้บ่ต้นไหนพื้นโมแม่นาะต้นไหนเนาะต้นไหนของของกัญเจ้าเออตัวของกัญเจ้าตัวมีแต่ตอนนี้ของไอโซอ่านี่เนาะซีดียมพื้นผ่านี่บ่โดยไม่ได้เ mm. ออโทนัดฝนหนุนมาเลยบ่ได้บ่ได้เป็นทางมั่ยตัวน,น,นั้นน่ะบ่บ่เป็นทางเนาะบ่บ่เป็นทางเออโดยโดยอันละาขั้วที่นี่เราห้องเราฟังบ่เนี่ยไอโซฟังเองบ่ด้วยทางไฟฟังด้วต้นไหนหมุดตี้ของบ่ไม่ใชด้วยด้วยต้นนั้นบ่ตัวนั้นเลยพี่แมนน่ะ ตัวข้ามันอยู่นั่นโดยตัวข้ามันนนั่แหละไรคำว่าเราว่าตรงขามกันที่เป็นตรงขามข้างนั้นมนนตงั้เนาะยันตัวนั่นแหลยคำว่าโดยโดยเจ้าเจ้าโอเคโอเคขนาดขอบใจหลายๆเายได้เด้อมาเตะข้างไหนขึ้นไปเหยียบเชิงก่อนเป็นแน่ๆคืออย่างไหนนิ่งไฟลงมาพี่เอ้าเพื่อให้เออเนื้อหุงงทีมงานนมาอยู่เลยโดยเขาก็จะให้ว่ามันหุงมันแจ้งอยู่แหละแต่ว่ายังงูประมาณขาดงูประมาณอยู่เดี๋ยวนี้โดยโดยโอ้ยยังว่าอยู่อ่าพี่น้องเลยอ่าพอน่าทางทีมงานของไอโซ ทีมงานเจ้าของที่ดินเพิ ah, <no. S 2> <P> ่นที่ขึ้นไปเรียกยึดเทิงมาฉันว่าเอ้าเนาะเดี๋ยวไม่ได้บริษัทเรื่องทีอ่าโดยโดยกูปาเอ้ยโทรศัพท์นั่นนั่นว่าอ่าเป็นไปได้น่ะบอยบอยสากกับย่าลูกลนะไฟไฟมันบ่อพ่อตัวนี้นะไฟไฟมันลวงเนี่ยมันมันไฟมันบ่แห้งลูกเดี๋ยวโทรศัพท์เจ้าเวดมันสีเบิดมันมันสีเสื่อมไว พุ่นเอล่าไปไปเสียบขอเสียบนอยนะลูงโสู่พุ่นเด้อเขาจะไปยื่มือบานเราออกมือบจงีบเลยกระดองเรียเขาไจะเยังไงบ่บ่บบ่บ่เสียบก็ไปเสียบนดลุงก็ได้มันยากเดีกันเสียบมันนี่น่ะแต่บาพื้นมือไม่มือหนามือหนาเจ้าไปเสียบอยู่พุ่นม่ต้องเสียบดจเอง่ยพ่จะน้อยเฮ็ดอกมูว่าเต็มเลยด้เสียเพนว่ไป็นมูคือ้ยก้าเบาท่าีแม่ดู่มาก่ี่มูที่ลาดใหญ่พุ่น

ปูปลานางในก็ได้เดาลูกเด้ได้มหั่นหออกกนเม่นจว่ามันนหหอเด็ดเียดลูกเด้เอย่อยนางในเอยนางในได้น้องสององนางเทาาบอกรีโนดกีโนดเจ้ากระเพาะเจ้าเรียงกพูดว่าตานได้โเจ้ากะื่ไป่นาเทียงโอยหอยผู้นึกเคียงอยูู่นเคียงฟังนั่นเถี้าอะเคียงอยูู่นกเคียงเนี่ยมทางไหน เขาหมกับพุทนะผู้อั่งนั้นนี่ไเออดอ่วยเอาโอเคสบายดีพี่น้องในเดอร์สบอสดีด้ยไปแล้วพี่น้องเอ้อะขอบัวเอ้สบายดีงามอยู่นี่ใหในเด้อคุมงานใหเนอต้องเบิงดีๆด้่ไวได้รอยรอยเพิ่นใจหรอเ่าเพิ่นในเลจใจเนาะเชิญเลยดยสบายดีพี่น้องในเด้อจ้าจ้าไปพี่น้องเอ้เดินทางต่อไปที่โอเคนะแม่เนาะ โดยเอาสำหรับคลิปนี้กันนี่เลยพี่น้องเอ้ยลุงกะมาจ่ายค่าสงค่าเสานึ่พี่น้องเนาะทั้งเบิดกะค่าเสานี่กะบล้านสีพี่น้องเนาะอะไรกับค่าเฮค่า,าสายล้านหนึ่งก็เป็นสองล้านสีโดยอ๋อพี่น้องโอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบุญ,ขอบ,ญขอบคุณขอบมุกขอบใจหล,ลายๆพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังแรงใจเขามาเบ่งมาชมเนาะทีมวิชาของโฆษณาลุงเชอร์ในทีมง,งานสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดี